หัสทอฐานขอไข่03ได้เลย วันนี้ลด 1,150 บาท มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวดาขออนุญาตไล่อีกรอบนึงแล้วก็จะเปลี่ยนแบบแล้วนะคะ สีเหลืองค่ะจะเป็นเหลืองสดเลยนะคะ ที่ดาใส่เป็นลายดอกทิวลิปนะคะ เป็นลายดอกทิวลิป ผ้าลายดอกทิวลิปจะแพงสุดเลยนะสำหรับงานคอตตอนฉลุลายนะคะ แล้วก็สีฟ้านะคะ ฟ้าตัวนี้ใส่วันแม่ได้เลย แล้วก็สีอิฐค่ะ เป็นแบบว่าสีออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็สีเขียวเป็นเขียวพาสเทลนะคะ เป็นเขียวพาสเทลนะคะแล้วก็สี ส้มนะคะ สีส้ม สีชมพู ชมพูนมเย็นนะคะ เป็นชมพูหวานเจี๊ยบเลย แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ น้ำเงินเข้มนะคะ สีน้ำเงิน แล้วก็สี เขียวนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวเขียวเข้มนะคะ เขียวหัวเป็ดนะคะ รุ่นนี้ 1,150 บาทค่ะ รหัสทอฐานขอไข่ 03ทอฐานขอไข่ 03 นะคะ โอเค รุ่นนี้ดาข้ามแล้วนะ ใครอยากได้รุ่นนี้นะคะ สามารถ F ตามได้เลยนะคะ งานต่อไป